โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับผมฮีโร่ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้มีชื่อว่าLorion หรือ Lorion นะผมที่ผม <laughs> เดี๋ยวผมชอบเรียก Lorion นะ รู้มันเรียกอะไรกันเนี่ยโอเคก็ นานๆทีจะได้หยิบเมนนะขอเล่นสัก Lorion สักเกมแล้วนะ ก็จะเล่นเป็น แล้วก็นี่ เซตเหมือนคนปกติเลยนะ เซต original เลยแล้วก็นี่ตัดเลือดไอ้แล้วก็มงกุฎอะไรเงี้ย ปรับ skill โอเค ทีมเราเป็น ทีมดิสป่า เดี๋ยวให้ไอ้ <laughs> เอนเดเคลียร์ก่อนนะ พอดี ทีมันอยู่2อ่ะ โอเค
An enemy has been defeated.
โฟกสักหน่อยโอ้ยเชี่ย <laughs> แม่งกระโดดหนีก็ได้ใช่เลยวะ น่ารำคาญว่ะเอนเดเนี่ย กูน่าจะเป็นแบนไป ต่อเลือดกูเจ็บชิบหายเลยเอากูนี่ต่อแล้วกัน นี่น่าจะตายปะ น่าจะไม่ได้เหมือนเดิมแหละมันน่าจะรอดจริงเลยวะ มังกรเกิดแล้วเพื่อนเดี๋ยวรับกลางแล้วกัน เอนเน็ตวะรำคาญเอนเน็ตวะแม่ง <laughs> พวกเจ็บชิบหายแล้ว เอลสุมาลอดอยู่บนงั้นเหรอ เชี่ยไม่ถึงวะ ไปทำไมวะเนี่ย เอารถเลือดสักหน่อยแล้วโอเคแล้วเซนติเนลต่อเฮ้ยแก้แถบดิ
An ally has been defeated.
กลาง น่าจะเป็นคนรับละ มาลอดปาด ไม่ปาดวะ เอลสุครึ่งหลอดอะ ไม่มีใครเอาเอลสุได้เลยหรอวะ เฮ้ยใช้สกัด <laughs> อ๋อสกัดป่าละ ไม่เห็นยกไปถึงเลยดิยกได้เนี่ยวะ บนเยอะจังวะ เอลสุน่าจะรีมั้ง เหี้ยสกัดอ่ะโยกกู <laughs> ต้องฟิกเลยวะมีวันเดอร์ด้วยเมื่อกี้ เดี๋ยวกูจะตายเอาเมื่อกี้ บนมันอยู่ไหนวะ เอลสุซูม1 เม็ด รับกลางว่ะ เสียเนี่ยเสียสอง ตัวที่แบบ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
นะกูได้กว่านี้ละ เฮ้ยเอลสูว่ะให้กูยกได้นะ มาดิมาดิมาดิ โดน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  สวยตายเอาเชี่ยเดี๋ยวมีแข่งด้วย ตายไปละ ต้องตายนะเพื่อน
An enemy has been defeated.
สวย นึกว่าจะไม่ตายซะแล้ว เดี๋ยวเอาเดี๋ยวกูจะเชื่อมึงยังไงเด็กเตอร์ เดี๋ยวรับกลางกันเลยเดี๋ยวมึงไป ล่างต่อ วันเดอร์เจ็บ วันเดอร์ตายสวยน่าจะได้ป้อมล่างแล้ว ไม่ได้วะเอเน็ตมันน่าจะลงมากันวะ เดี๋ยวขอตัดเลือดมันแล้วกัน ไอ้ฟิกด้วย น่าจะได้แค่นี้ ทำอะไรไม่ได้แล้ว เอ็นเน็ตเอ็นเน็ต ออกตัดเลือดต่อแล้วกัน
An ally has been defeated.
เฮียสกัดสกัดสกัดป่าวะเฮ้ย
An ally.
เท่กันหน่อยดีกว่า มาฟิกเกอร์ยก อ้าวไม่โดน วิน เอลสุอันติเมื่อกี้ ไม่รู้มันฟิกเกอร์อะไรมันไปไกลไปแล้ว ทำไมกูสกิลใส่มาหลอดไม่เข้าแล้ววะ ต้องรับกลางละ แอนเน็ตอยู่ไหนวะแอนเน็ตอยู่กลางอ๋ออยู่นี่ดีกว่า
An enemy has been defeated.
เก็บเลือด เดี๋ยวไอ้ บนเยอะวะ ยกได้ปะวะ
Enemy double
โดนเพื่อน แล้วก็ได้แค่นี้แหละ
Your team has destroyed a tower.
คุณต้องแข่งด้วยนะ เชี่ย กูน่าจะแตกว่ะ
An enemy has been defeated.
แอนเน็ตเหรอ แอนเน็ตมีเกาะด้วยปะกูสกิลมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่วะ เอ้าไอ้เชี่ยฟิกไป
An ally has been defeated.
โดน เอ้าแล้วสูไปไหนวะเอ้ามันไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ มันฟิกเหรออะไรวะ น่าจะฟิกอะเพราะว่าเมื่อกี้กูเห็นอันติก่อนหน้านี้แหละ เดี๋ยวเอาบนรับบนกันด้วย แล้วกูต้องทำไงวะเนี่ย ยกได้ไหมเอาดีกว่า ไม่ถึงอ่ะไม่ถึง
An ally has been defeated.
มันเดินมาได้ไงวะ อันติปั๊บ
Enemy bloodbath.
มาละ ปาทีหายครึ่งหลอดเลยฮัลโหล นี่มึงจะแรงไปไหนวะ
Enemy legendary.
รู้สึกบน3ล่าง1
Enemy ultimate.
มาหลอด ตาย ไอ้เหี้ยมึงจะแลกกับป้อมเลยเหรอฮัลโหล ไอ้เหี้ยมันจริงวะ
Destroyed.
เกินไปวันเดอร์
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
แก้แท็บ ก่อน ไม่อยู่โอเค เดี๋ยว เอ็นเน็ตวะเอสุ ยกได้ปะไม่น่าได้ ยังไงวะเฮ้ยมันจะเข้ามาปะ ยก ไม่โดนด้วย เอลสุ ชิบหายแล้วกู โอเค รอดเว้ย เกียวสูมันไม่เดินมาด้วยวะ <laughs> มันซูมอยู่เมื่อกี้ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว น่าจะกันได้วะไอ้มันเดินตีแล้วเพื่อน
You have defeated an enemy.
กูไม่ตีแล้วเพื่อน
Enemy legendary.
แถบมาหยุดอะไรอย่างงี้วะ ยกยกยกแต่ไม่โดน จะเดา <laughs> เฮ้ยจะเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวโอเค อันเน็ตวะ ยากว่ะ สกัด คลิปกลางมาละเคลียร์คลิปก่อนละ มืดแล้วเว้ยมืดแล้ว ร้อน
An enemy has been defeated.
กูต้องรีวะเพื่อน
An enemy has been defeated.
ทำอะไรไม่ ได้ โอเค อยู่ไหมจ๊ะ ไม่อยู่ว่ะ บัฟแดง สกัดน่าจะมาตีบัฟอ่ะ จริงด้วย ปั๊บ แล้วกูก็โยนมาหนึ่งจังหวะทีนี้ แล้วกูก็แตก ไม่รอดเหรอ ไม่รอดละมาหลอดช็อกด้วยโป้งแตกแม่งแรงจัดเลยเชีย มึงจะแรงไปไหนวะมาหลอด จับเกาะอะไรแล้วกัน กอดตีบ้านไปกอด
An ally has been defeated.
ยก แต่ก็ช่วยไม่ได้แค่นี้เพื่อน
Double
ไปตีบ้านดีกว่า ยูฮู จีจีครับผม <laughs> ใช่ไหมเกมยากจังวะ เกมตามทั้งเกมเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กันด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดละ <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโอเคเจอกันนะผมบาย